ก็ใครมันจะไปรู้ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้ไหมกับเธอเราได้ เพราะคิดแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้ รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี ก็ใครมันจะไปรู้ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
และเธอเอง คิดอะไร เธอคิดจะบอกว่าใจตรงกัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
สวัสดีนะคะมาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะคะมา คิดว่าไม่กล้าว่าฉันไม่กล้า ฉันก็บอกว่าที่ขาดก็มันนั่งคุยเมื่อไหร่ก็ให้ได้เมื่อไหร่ก็ว่างได้ จำเรื่องเรื่องเชื่อจะไม่มีเบอร์เขาจะไม่มีเบอร์เขาเพราะว่าลบทุกอย่างหมดไม่เหลือ จะนะจะนะเธอก็ได้ จะรักรักก็ได้
ที่ฉันไม่รู้ของเธอ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่เธอเองที่ทำไม่ได้
และจะให้ยังไง
ไปหาเขาไปกับฉัน ไปหาเธอบอกบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ ไปหาเขาไปยัง ไปยังคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม
ไหนใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
ให้ฉันหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เนืองแน่นจริงๆนะคะวันนี้
ครับ แต่ว่าเอ่อขอถามหน่อยฮะทุกคนที่นี่คิดถึงผมไหม แต่ผมว่าคนนี้เขาคงคิดถึงเป็นพิเศษนะฮะ เดินไปเดินมาเกาะอยู่ตลอดเลย
เอ๊ะ พี่ท่านคะจะเปิดกันตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
แซวกันเล่นๆนิดหนึ่งไม่ไม่ค่อยเจอกันนะฮะ
โอเค อ่าไม่ค่อยเจอก
ครับผัมอืม
นนะคะช่วงนี้น้องก็ถ่ายละครนู่นนี่นะคะพี่ก็ออกงานเดี่ยวไม่สนใจน้องแล้ว
ครับ
ออกงานเดี่ยวตลอดเลยทิ้งเราเลย
ยังยังคงเหมือนเดิมฮะยังคงเหมือนเดิม
ยังคงเหมือนเดิมคืออะไรคะ
ใช่ หมายถึงน้องยังคงเหมือนเดิม พี่แต่พี่ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนไปเอาเป็นว่าวันนี้สวัสดีทุกคนนะฮะ
ได้ค่ะ
เป็นเอ่อผมเห็นทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนี้ทุกคนคงมีความสุขมากอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มีความสุขมีความสุขมากก่อนเจอผมหรือว่ามีความสุขเพราะเจอผมครับ
ร้อนไหมคะ นี่พี่ฮัน พี่ฮันคะพูดเลยว่าวันนี้พี่ควรจะ เรียกว่าเจียมตัว
แกรนครับ
ล้อเล่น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 
แกรนครับ ถึงพี่ ถึงพี่จะไม่มีตามติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเจมส์จินะฮะ แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นเกียรติที่พี่ได้อยู่บนเวทีนี้ซึ่งเขาก็ได้เหยียบไปแล้วแล้ววันนี้
เฮ้ย
พี่ก็ทำหน้าที่ไม่ต่างจากเขาแน่นอนคือมอบความสุขให้กับทุกคนครับผม
โอ้โห ไม่แซงไปเลยอ่ะ แต่อย่างว่านะคะเขาก็ใหม่กว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่าแฟนคลับเจมส์จิครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมฮั่นเดอะสตาร์แปดครับผม
ฝากด้วยนะคะ เจมส์ซาห้าค่ะ ว่ากันไปนะคะ
จ้า
วันนี้ที่งาน เอ เอส วันนี้นะคะเราก็มามอบความสุขกับทุกคนอย่างเต็มที่นะวันนี้มีเพลงสนุกสนานมาฝากหลายเพลงเลยทีเดียว
ครับ ใช่แล้ว
นะคะไหนสัญญากับเราได้ไหมว่าจะร้องจะเต้นด้วยกันโอเคไหมคะ โอเคนะจ๊ะรถไฟฟ้าแจมได้นะคะข้างบนนะคะ
ครับผมสนุกด้วยกันได้นะฮะแต่ไม่ต้องกระโดดลงมาครับเดี๋ยวจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งโอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมอ่ะเออเอาอย่างนี้คือตะกี้ตอนอยู่หลังเวทีเขาบอกว่าคือระหว่างเรากับทุกๆคนเนี่ย
เออ ค่ะ
สามารถมีกิจกรรมร่วมกันได้
อ่าใช่แล้วตื่นเต้นมาก
ครับผมนั่นคือวิดพื้นพร้อมกัน ใช่ไหมไม่ใช่
โอ้ย ใช่ไหมไม่ใช่น้องแก้ให้
อ๋อโอเค อ่ะบอกมา
นะคะก็คือเรียกว่าเป็นการแท็กนะแท็กขึ้นมานะคะเป็นแฮชแท็กนะคะเป็นกิจกรรมของ
ครับ ฮะ
เอ เอส สามจี Concert ในวันนี้นะคะก็แท็กคำว่า
ครับ ใช่
เอ เอส สาม จี Concert
ใช่แล้วอ่ะ
นะคะแล้วก็แท็กรูป
เอาอย่างนี้ลองถ่ายรูปคู่กับผมแล้วแท็กไป
โอ้
เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างหลังโอเคไหมมา
ย ใช่ มันจะโผล่มันจะ โผล่ขึ้นบนจอหน้าเวทีนี้เลยเห็นไหม
ถ่ายรูปด้วยกัน
โอ๊ยตายแล้วน่าอิจฉาจริงๆเลย
โอเคอ่ะแล้วอย่าลืมแท็กไปนะแท็กไป
นะ แท็กขึ้นไปนะคะ
เดี๋ยวภาพตะกี้จะขึ้นมาอยู่บนจอนี้นะฮะโอเคไหมครับผม
เสมือนว่าเราอยู่ด้วยกันนะ อ่าเอาตื่นเต้นตกใจกันนะ
อะไรนะครับ อย่าแท็กผิดนะครับเบอร์อย่าแท็กมาที่เบอร์ผมนะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้นะจ๊ะ
เออ
เรื่องเรื่องของเราเก็บไว้ส่วนตัวที่บ้าน ในที่สาธารณะแบบนี้อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวนะจ๊ะเนี่ยพอบอกปุ๊บใส่แว่นทันทีเลยนะ
โอ้ยใครก็ได้เอาพี่ฮันไปเก็บทีจริงๆ ตอนนี้ถึงเวลาของน้องแล้ว โอ้ยงอนน้อยใจน้อยใจ โอปาน้ำตาไม่ใช่ปาเหนือ
เหงื่อครับเหงื่อเหงื่อ
อ่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของพี่แล้วค่ะพูดเลย
อ้าว
เป็นเวลาของน้องที่จะโชว์แล้วคนเดียวเดียวๆ
อ๋อเหรอครับทำไมน้องแกลนคอเคล็ดหรือว่าเป็นไรฮะจะต้องขยับคออย่างนี้ตลอดเวลาเอาเป็นว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมฝากทุกคนเออไม่ใช่ฝากน้องแกลนไว้กับทุกคนด้วยแล้วกันโอเคไหม
โอเคไหมจ๊ะ
ขอฝากน้องแกลนไว้กับทุกคนเอ่อแล้วก็ขออีกนิดนึงนะฮะอย่าทำร้ายเขาเลยถึงแม้เขาจะเล่นละครร้ายแค่ไหนนะฮะ ก็อย่าไปทำร้ายเขาเลย
อื ม
เมื่อวานผมเห็นเขาตอบโต้กับแฟนคลับทางทวิตเตอร์นะครับคือแบบมีแฟนคลับคนหนึ่งทวิตเตอร์มาบอกว่านางออนตบกันไหม เอาเป็นว่า
แฟนก็ทวิตไปว่าใจเย็นนะคะมันเป็นแค่บทบาทในละครตัวจริงน้องเนี่ยอ่อนหวาน
ครับผม
แสนดีใช่
ครับ ครับครับ
กัดฟันทำไมคะพี่ฮัน
ไม่พูดอะไรเยอะครับฝากเวทีนี้ไว้กับน้องแกรนด้วยครับ
ขอบคุณมากนะคะ